โอ้โหแต่ละเขาครับแต่ลงทุนสูงมากครับมรกตดำสายยาวสายยาวเดินสวนปั๊บ
ตกชายโครงนี้รับแข้งซ้ายเลยครับต้องขอหมัด
ร้องไห้เลย
ครับ โอ้ โอ้ในการครั้งแรกแต่ว่าโชว์ฟอร์มสวยนะครับไม่ต้องพึ่งคะแนนนะครับ จบเพียงแค่ยกสองด้วยพลังกำปั้นนี่ครับนี่คือผู้ชนะครับ มรกตดำสอเปรมบุตร โอ้โห ใช้ การยิงแรงครับ โอ้โห ให้กับสังเวชนะครับ
<laughs> ผมพาไปต่อยแถวหลังสวนนะครับ แถวหลังสวนมันไปต่อยอยู่ ครับ ตอนตอนที่บาจัด ตอนที่บาจัดเกียรติเพชรอะไรผมก็ไปต่อยอยู่รายการ ครับ
มาในคุณพ่อครับคุณพ่อพ่อมานั่ง พี่พี่มาเทรนเนอร์เทรนเนอร์
วันนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะพูดถึงการชกในวันนี้สักนิดหนึ่งการเตรียมพร้อมของเรานี่เป็นไงบ้าง
ก็เตรียมพร้อม เทรนเนอร์บอกว่าเวลาเขามวยซ้ายใช่ไหมครับเขาบอกว่า เวลาเขาเตะซ้ายมันเราฮุกก่อนเลยครับก็เลยก็ตามที่เทรนเนอร์บอกครับ
อ่าฮะ อ่า
ก็เทรนเนอร์บอกว่า ถ้ามึงไม่มีหมัดมีศอกมึงชนะเขาไม่ได้หรอกก็เลยผมว่า ตั้งใจ
วันนี้สังเกตว่าคู่ต่อสู้นี่โอ้โหหนักไปไปเตะมาเป็นชุดเลยอ่ะแล้วเราไงโดนเข้าไปนี่รู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับ ก็มีหนักหน่อยเจ็บหน่อย
หนักอยู่เหมือนกัน
หนักครับ
แต่เราทนได้
ทนได้ครับ
แต่เราก็แก้ลำด้วยครับด้วยการต่อยนี่แหละ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นทีเด็ดที่เตรียมมาโดยเฉพาะเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ
เตรียมตัวมานานขนาดไหนในการชกครั้งนี้
เกือบเดือนครับ
เกือบเดือน
ครับ
มาชกช่องเจ็ดกี่ครั้งแล้ว
โอ้อันนี้ไฟแรกเลยครับ
ไฟแรก
ครับ
ตื่นเต้นไหมมาชกช่องเจ็ด
ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
หลอบกันหลายรอบ
ตื่นเต้นครับ
เหรอ สั่นไหมถามจริง
สั่นเลยครับ
ถึงกับสั่นเลยเหรอ
ผมผมทำตัว ทำตัวไม่ถูกครับ
โอ้โหแล้วแล้วที่สำคัญก็คือเป็นตัวแทนของพี่ดีข้ามศึกมาด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ยิ่งตื่นเต้นใหญ่
ใช่ครับ
กดดัน
กดดัน
นะผ่านยกแรกไปแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็ก็ เขาแข้งซ้ายไม่ธรรมดาก็เลย ยกยกสอง เขาบอกว่ามึงเดินต่อยนะ
อ่าฮะ
ก็เลยผมผมก็ต่อย
อ่ายกสองมานี่เน้นหมัดมากขึ้นเขาเตะเตะไปแต่เราขอต่อย
ให้ให้ ใช่ครับขอ
แล้วต่อยเขาลงไปที่เรียกว่านับแปดหัวแรกนี่รู้สึกไงบ้าง
ผมผมในคิดคิดในใจว่าอยากลุกอยากลุกอยากลุก
อย่าลุกนะอย่าลุกนะ
อยากลุก
อ่าแต่เขาก็ลุกขึ้นมาจะได้
ครับ
นะฮะ
ก็เลยแบบมีแรงเท่าไหร่ใส่หมดเลยครับ
อ่าแต่เขาก็เตะเตะยับเลยเหมือนกัน
เตะ ปวดเจ็บแขนเหมือนกันครับเจ็บแขน
เจ็บแขนไหม โอ้โดนเตะจนเจ็บแขนเลย
ใช่ครับ
แต่เราก็น็อกเขาได้สำเร็จ
ใช่ครับ
โอ้โห ไฟนี้นี่มีอัดฉีดป่ะ
มีอยู่กี่หมื่น
ลูกพี่ให้เท่าไหร่ดี มีอัดฉีดไหมฮะไฟนี้
ครับไฟนี่มีอยู่ให้ประมาณหกหมื่นครับ
หกหมื่นได้อยู่แล้วนะว่าอย่างนั้นนะฮะโอ้โหพูดถึงน้ำหนักนิดนึงวันที่เราต่อยร้อยสองปอนด์
ใช่ครับ
พิกัดนี้เป็นไงบ้าง
มันใหญ่ไป
ยังลงได้อีก
ใหญ่ไปครับ
ใหญ่ไปสำหรับเรา
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมต้องร้อยปอนด์พอดีครับ
สักร้อยปอนด์กำลังดีนะแต่ก็โอเคถ้าร้อยสองก็ทำขึ้นมานิดหน่อยไม่เป็นไร
ครับ
นะครับผมนะอ้าวฝากถึงทีมงานที่คอยลุ้นให้กำลังใจเราหน่อยฮะเชิญได้เลย
ก็ทำบ้าน ทางบ้านทางระนองก็ขอบคุณก็วันนี้ วันนี้ผมทำได้แล้วครับ
เนี่ย
ชาวอำเภอกะเปอร์ครับวันนี้ผมทำได้แล้วครับ
ครับผมทำได้และยินดีด้วยนะครับ
ครับ ครับครับ
คุยกับอาจารย์นิดนึงอาจารย์ในฐานะที่ดูแลลูก